อากาศเย็นจนแม่น้ำสายนี้นะครับ เป็นน้ำแข็งหมดแล้วนะครับ แม่น้ำฮังนะครับผม เป็นน้ำแข็งกันหมดแล้วนะครับ นี้คนน่าจะเดินได้นะครับผม ถ้าคนลงไปเดิน ก็หนาวขนาด ตอนนี้เป็นน้ำแข็งแล้วนะครับ เป็นน้ำตรงนี้เป็นน้ำแข็งแล้วนะครับ ก็หนาวพอสมควรเลยนะครับผม ติดลบหลายสิบเลยนะครับ 10 กว่าองศานะครับ แต่ละวัน แล้วเมื่อคืนหิมะตกด้วยนะครับ พอวันนี้มาตรงเนี้ย น้ำตรงเนี้ยมันก็กลายเป็นน้ำแข็งนะครับ น้ำตรงนี้ก็กลายเป็นน้ำแข็งแล้วนะครับ หิมะลงทับได้สบายเลยนะครับ ไม่ใช่แค่ตรงนี้นะครับ แทบจะเป็นน้ำแข็งหมดแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นสะพานที่เราทำกันอยู่นะครับ ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันทำงานวันสุดท้ายของปีนี้แล้วนะครับ วันที่ 28 นะครับ วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับ ที่เราทำงานนะครับผม ก็คนเกาหลีก็กลับไปบ้านกันแล้วนะครับ ก็นี่นะครับ น้ำแม่น้ำฮังกลายเป็นน้ำแข็งแล้วนะครับ เดี๋ยวลองลงไปดูใกล้ๆนะครับผม ก็ต้องบอกว่าอากาศเย็นพอสมควรเลยนะครับ ดูจากแม่น้ำก็คงจะดูออกนะครับ ว่าตอนนี้มันกลายเป็นน้ำแข็งแล้วนะครับ นี่นะครับผม ถ่ายให้ใกล้ ถ่ายให้ดูใกล้ๆเลยนะครับ กลายเป็นน้ำแข็งแล้วนะครับ เย็นขนาดน้ำตรงนี้กลายเป็นน้ำแข็งหมดแล้วนะครับนี่ ไม่รู้ปลาจะอยู่กันยังไงครับนี่ โอเคนะครับ